ขายแฟรนไชส์ดียังไงครับ เราสามารถขยายธุรกิจของเรา โดยที่ไม่ต้องใช้เงินตัวเองทั้งหมดนั่นเองนะครับ ถ้าเราจะขยายสาขาเองเนี่ยเราก็ต้องใช้เงินตัวเองถูกไหมครับในการลงทุนแต่ละสาขา แต่ถ้าเราขายแฟรนไชส์เนี่ยคนที่เขามาซื้อแฟรนไชส์เราไป หรือผู้ซื้อแฟรนไชส์เนี่ยก็จะเป็นผู้ลงทุนภายใต้มาตรฐานและก็ระบบของเรานั่นเองนะครับ เช่น ถ้าเราจะทำสิบสาขา เราก็ต้องลงทุนสาขาละแสนก็ต้องมี หนึ่ง ล้านบาทถึงจะขยายได้นะครับ แต่ถ้าเราขายแฟรนไชส์เนี่ยเราไม่ต้องใช้เงิน หนึ่ง ล้านบาทในการขยาย เราใช้ค่าการตลาดอาจจะหลักพันหลักหมื่นนะครับ แต่ว่าคนที่มาซื้อแฟรนไชส์เราเนี่ยเขาก็จะเป็นผู้ลงทุนสาขาต่างๆ เพิ่มขึ้นเองนะครับตามหลักการของการขยายแฟรนไชส์อันนี้ก็จะเป็นข้อดี ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นเรื่องของการที่ทำให้เราเนี่ยมีกำไรจากการขายวัตถุดิบหรือสินค้าควบคุมนะครับไปให้ยังผู้ซื้อแฟรนไชส์ได้มากขึ้น ถ้าเรามีสาขาของเราเอง สอง สาขา เราใช้ซอสวันละ สองกิโลนะครับสองสาขาก็จะมีการใช้ซอสแค่วันละ สี่กิโล แต่ถ้าเรามีสาขาแฟรนไชส์เยอะๆ ยี่สิบ สาขา การใช้ซอสของเราเนี่ยก็จะเพิ่มจากสาขาละสองเนี่ยเพิ่มจากเดิมนะครับไปเป็น ยี่สิบ สาขาก็คือประมาณ สี่สิบ กิโลต่อวันนั่นเอง เห็นไหมครับว่าจากเดิมเนี่ยสี่กิโลต่อวัน พอมันเพิ่มจำนวนไปมันก็เป็นตัวคูณเท่าทวีคูณนะครับ ถ้าเรามีกำไรกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท มี สี่สิบ สาขาเราก็มีกำไรเพิ่มขึ้นทันทีเลยก็คือวันละ สองพัน บาทต่อวัน อันนี้ผมสมมุตินะสาขาละ สอง กิโล แต่ถ้ามันเป็นสาขาละ สิบ กิโลล่ะ เห็นไหมครับว่ากำไรเราก็เพิ่มขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้แหละครับคือข้อดีส่วนหนึ่งนะครับของการขยายธุรกิจด้วยระบบแฟรนไชส์นั่นเองครับ